เลดี้ขอทางหน่อยครับ ใครกันที่เอามือมาแตะก้นฉัน ได้โปรดทำให้แรงๆกว่านี้ อย่าสงสารฉันเลย เพราะฉันคือดอกไม้ที่บอบบาง ถูกต้องแล้ว นี่มันนุ่มราวกับฟองสบู่เลย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นความ คิดส่วนตัวของผู้แปลอิง หรือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหานะครับผม ที่นี่มันคือสวรรค์ชัดๆขอทางหน่อยสาวๆ ถ้าเป็นแบบนี้อีกแล้วก็คงมีคนได้ข้างตายแน่ๆ เฮ้อ คุณก็เคยเห็นมันเหมือนกัน เส้นทางถูกกีดกัน เพื่อที่ฉันจะได้พบคุณ ฉันสามารถทนต่อความอัปยศอดสูนั้น และถูกบังคับให้เข้ามา คนที่รักกันมักต้องเผชิญกับความยากลำบากในการพบกัน นี่อาจจะเป็นความขมขื่นอย่างหนึ่งของชีวิต ความขมขื่นงั้นเหรอ ฉันไม่คิดว่าคุณจะมีมันนะ มานี่เลย ตามฉันมาที่สำนักงาน ฮิฮิฮิเบาๆหน่อย มีอะไรงั้นเหรอ การขายประสบความสำเร็จมาก แม้ว่าเราจะขอให้จ่ายล่วงหน้าครึ่งหนึ่ง แต่จำนวนของผู้สั่งซื้อเรานั้นยังสูงมาก และเงินฝากก็สูงถึง 10 ล้านภายในวันเดียว ด้วยจำนวนพนักงานปัจจุบันของเรา เราไม่สามารถรับมือได้เลย เราต้องขยายการรับสมัคร ฉากแบบนี้เป็นที่คาดหวังในอนาคต บริษัทจะขยายตัวมากกว่านี้ จะเป็นการดีมากที่สุดที่จะจ่ายเพิ่มอีก 10 ล้านสำหรับอาคาร ฉันจะวาดพิมพ์เขียวอาคารด้วยตัวเอง ฉันจะสามารถเห็นทั้งบริษัทได้จาก เดี๋ยวก่อนนะ เธอกำลังบอกว่าผู้หญิงเหล่านั้นที่อยู่ข้างนอกมาที่นี่เพื่อสมัครงานใช่หรือไม่ เธอนี่รู้จักฉันดีจริงๆ ใช่แล้วมันคือฮาเร็มของคุณไงล่ะ คุณพอใจหรือเปล่า ฉันแค่ล้อเล่น แค่ล้อเล่นเท่านั้นเอง ในฐานะหัวหน้าแม้ว่าพนักงานจะสวย แต่ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จับมือพวกเขา ถ้าทำได้มันก็ดีนะสิ สิ่งเหล่านี้เปรียบเทียบกับความงามของเธอไม่ได้เลย เมื่อฉันมีบัวหิมะที่สวยงามต้องดูแล ฉันจะไปเสียเวลากับดอกไม้ป่าได้อย่างไร นายจะยอฉันไปถึงไหน สถานการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากมีผู้สมัครมากเกินไป และพนักงานทุกคนก็ยุ่งกับงานอยู่แล้ว ดังนั้นเราจึงสามารถเพิ่มขอบเขตและจำกัดขอบเขตของการคัดเลือกให้แคบลงเท่าที่ต้องการ การเลือกบางคนที่มีการศึกษาสูง มีคุณสมบัติหลากหลาย มีคุณค่าสูงและคนอายุน้อย ผลลัพธ์ยังคงมีอยู่อีกมากมาย ประกอบกับว่าปัญหาของบริษัทเรามีผู้สมัครที่เป็นผู้ชายอยู่น้อยมาก แม้จะอายุน้อยมากแล้วก็ตาม ผู้คนก็ยังเกินความคาดหมายและยังมีสาวต่างชาติที่สวยงามอีกมากมาย เดี๋ยวนะ ฉันก็เห็นสาวสวยทั้งหมดแล้วนี่ แต่ฉันไม่อยากจะจำได้เลยว่ามีชาวต่างชาติด้วย ชาวต่างชาติงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนี่มันเป็นไปไม่ได้ มีใครบ้างที่อยู่ในภาพนี้และเป็นผู้สมัคร มีหลายอย่างและบางส่วนถูกกำหนดไว้สำหรับช่วงบ่าย ทำไมนายถึงเก็บรูปภาพของสาวต่างชาติอย่างกระทันหันล่ะ เชี่ยเอ้ย ทั้งหมดนี่เป็นสายลับต่างชาติงั้นเหรอ ธุรกิจของฉันเพิ่งเริ่มขึ้นเมื่อวาน และวันนี้ก็มีสายลับปะปน มันช่างเลวร้ายจริงๆ อะไรนะ สายลับงั้นเหรอ หากพวกเขารู้เกี่ยวกับเอกสารสำคัญของเราและเดินทางออกนอกประเทศ โอ้พระเจ้า ฉันจัดการเอง ฉันจะไม่ยอมให้คนที่อยู่ในรูปนี้เข้ามาเด็ดขาด ตำแหน่งที่สำคัญจะต้องจัดโดยคนที่เราไว้วางใจมากที่สุด คุณฉินนี่ฉันเอง ใช่เซียวเหมินหรือเปล่า เข้ามาได้ คุณเฉินประธานเย่ มีคนรอพบพวกคุณอยู่ข้างนอก พวกเขาต้องการพบพวกคุณแบบตัวต่อตัว เป็นผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มเชาควร แม้แต่ประธานก็ยังอยู่ที่นี่ กลุ่มเชาควร นั่นคือบริษัทที่เขาร่วมกับจีนด้วยความแข็งแกร่งและการสนับสนุนจากรัฐ พวกเขามาที่นี่จริงๆงั้นเหรอ บรรยากาศณห้องประชุม หลินฉีเถา ประธานกลุ่มเชาควรกรุ๊ป มิตรเฉินกับประธานเย่ ยาชิงเฉินของคุณนั้นช่างโด่งดังจริงๆ ไม่ใช่แค่ในประเทศแต่เป็นทั่วโลก ผมไม่รู้ว่าบริษัทของคุณสามารถรักษายาชิงเฉินไว้ได้ในปริมาณที่มากหรือไม่ คุณก็ทราบแล้วว่าตอนนี้ความสำคัญของยาชิงเฉินได้เพิ่มขึ้นถึงระดับที่สามารถส่งผลต่อความสนใจของประเทศจีนในประเทศต่างๆได้แล้ว โอ้ ประธานหลินหมายความว่าคนอื่นที่ไม่ใช่ผมสามารถปกป้องเม็ดยาชิงเฉินได้อย่างนั้นเหรอฮ่าฮ่าผมชอบจริงๆที่คุณเป็นคนตรงไปตรงมา งั้นผมจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ กลุ่มชาวควรของพวกเราตัดสินใจที่จะซื้อเม็ดยาชิงเฉินของคุณในราคา 5 ล้าน 5 ล้านงั้นเหรอ คิดจะโกงราคาหรือไง อะไรนะ 5 ล้านเท่านั้น นี่นายดูถูกยาชิงเฉินของฉัน หรือจะเหยียบหน้าฉันเย่อู่เทียนกันแน่ ฮ่าฮ่าราคาสิ่งนั้นสามารถต่อรองได้ ตราบใดที่ประธานเย่ยังมีความคิดที่จะขยายมัน คุณสามารถต่อรองราคาได้ ฉันต้องการ 300 ล้าน ก็ฝนจะตกแล้วนะ ก็ขอหยุดแค่นี้แหละ เมื่อคืนฝนตกนะครับ แล้วก็ โทรศัพท์มันเริ่มค้างแล้วขนาด 2 ตอนก็ปาไป 10 กว่านาทีแล้วโทรศัพท์มันกระตุกนะครับ มันจะไม่ได้ดูตอนต่อไปก็ขอหยุดไว้แค่นั้นก่อน อันนี้ก็มาต่อให้นะครับ นิดนึงนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปแล้วบาย